สวัสดีจ้าพี่น้อง Good morning สวัสดียามเช้าจ้า ยายสิเฮ็ดแยม สุปีเฮ็ดน้อยๆ ยายล้างแล้วพี่น้องล้างไว้แต่มื้อคืน ยายมักกินเป็นตอนๆนะพี่น้องบ่มักเละ บ่ต้องเฮ็ดมุ่นจั่งซี้นะ ยายนอกน้ำตาลไว้แล้วพี่น้องหม้อใหญ่ๆพู้นล่ะอันนี้ยายเฮ็ดให้ ให้เบิ่งว่ายายเฮ็ดแบบใด เฮ็ด ตอนสเตจสเตจนั่นล่ะพี่น้อง รูปหัวใจ อันนี้สิเอาไว้กินจักหน่อยพี่น้อง เอาไว้กิน หลังอาหาร ยายเฮ็ดแล้วนะหม้อบักใหญ่ อันนี้น้ำตาลน้ำตาลเฉพาะเฮ็ดแยมพี่น้อง เพิ่น สำเร็จน้ำตาลสำเร็จนะ ยาย นอกน้ำตาลไว้แต่เมื่อคืนหม้อใหญ่ๆพี่น้อง นี่น้ำตาลสำเร็จ หมักเอาไว้ ยายบ่มักเละพี่น้องตัดส่ำนี้ล่ะเฮ็ดเป็นโคโลเคเล โอ้ย จะแม่นเนาะ เห็นบ่สีน้ำตาล นอกน้ำตาลไว้คืนหนึ่งยามเช้ามาก็มาเชื่อม ชุดหนึ่งชุดใหญ่ยายนอกไว้แล้วพี่น้องอันนี้ยายเฮ็ดให้เบิ่ง ว่ายายเฮ็ดแบบใดนะ นอกไว้คืนหนึ่ง อันนี้ยายนอกไว้คืนหนึ่งพี่น้อง ตื่นยามเช้ามายายก็เฮ็ดเบิ่ง สิบกิโลพู้นแล้วนี่เบิ่งเพิ่นเป็นน้ำ เพิ่นเป็นน้ำ ขนาดคืนหนึ่งยังบ่ละลายนะเบิ่ง ให้เพิ่นปล่อยเพิ่นเป็นน้ำออกนะ ขนาดคืนหนึ่งเลยนี่ หม้อนี่สิใหญ่พี่น้องหม้อนี่ขนาดน้ำตาลนี่ห้า ห้ากิโล อันเชอร์รี่ เออสตรอเบอรี่นี่ สี่กิโล สี่กิโลสตรอเบอรี่สี่กิโลน้ำตาล ห้าห้ากิโลครึ่งนี่ รวมกันเป็น น้ำตาลห้ากิโลครึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้าพวก เกือบสิบกิโลซะไปพี่น้องสิบกิโลนี่หม้อนุลูกนี่ สิบกิโล <laughs> ขนาดนอกน้ำตาลเอาไว้เพิ่นยังละลายช้าเลยพี่น้อง เบิ่ง ยายสิบ่คนเพิ่นย้านถึก ยายมักมักกินอั่น มักกินอั่น เวลาเราเชื่อมไว้ในโหลแล้วมักกินโคโลเป็นตอนนะพี่น้องมักกินเป็นตอนบ่มักมุนๆเละๆนะ นี่ ปีนี้สิเฮ็ดเฮ็ดไว้หลายอยู่พี่น้องประมาณยี่สิบห้า ประมาณยี่สิบห้าโหล พอบ่ ซั้นเอาบ่เบิดจั่งค่อยไปซื้อใหม่พี่น้อง ซื้อมาแล้ว ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ล่ะนี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกขวดบ่พอไปซื้อเอาใหม่ พ่อใหญ่เลาไปซื้อ ขนาดน็อกไว้คืนหนึ่งเลยพี่น้อง ยังบ่ละลายเบิดน้ำตาล เห็นบ่ให้ละลายจั่งซี้ น็อกน้ำตาลค้างคืนเอาไว้ ให้เพิ่นเข้ากันดีนะพี่น้อง นี่ค่อยมาเชื่อม บ่แม่นว่าตัดเชื่อมเชื่อมเลยเด้อพี่น้องเพิ่นน็อกน้ำตาลเอาไว้ เห็นเป็นน้ำจั่งซี้ ให้เข้ากันดีซึมซับเข้ากันเนื้อสตรอเบอรี่ดีๆพู้นเพิ่นจั่งค่อยสิเชื่อม ยายคนเอาข้างล่างขึ้นมาพี่น้อง คนเบาๆ ยายจะกวนบ่หันยายรอรอน้ำตาลละลายดี แต่ว่าเพิ่นบ่ทันดีพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดไฟค่อยเฮ็ดไฟอ่อนๆไป รอบ่ได้แล้ว ยายคิดว่ายายเฮ็ดส่วนหลายเนาะ บ่เป็นหยัง ขนาดขนาดนอกน้ำตาลไว้คืนหนึ่งแล้วเดะนี่ น้ำตาลพิเศษน้ำตาลเฉพาะเฮ็ดแยมพี่น้อง ยายสิใช้ไฟอ่อนเกินเพราะว่าเป็นหยังใช้ไฟอ่อนน้ำตาลยายบ่ทันละลายเบิด รอบ่ได้พี่น้อง <laughs> ถ้าเว้าถึงต้องให้น้ำตาลละลายเบิดจนว่า อันสตรอเบอรี่สลบกับน้ำตาลนั่นนะ สลบใส่กันนั่นน่ะอ่อนๆนุ่มๆนั่นน่ะ อันนี้ยายเฮ็ดส่วนหลายบ่เป็นหยังยายเว้าฟัง จนว่าอันสตรอเบอรี่เฮานี่ สลดยุบใส่กันกับน้ำตาลเป็นน้ำอีหลีพู้นแหมพี่น้อง เพิ่นน็อกเอาไว้นะอันนี้ยายบ่มีเวลาแล้วแล้วยายต้องฟ้าวเฮ็ด ยายต้องฟ้าวเฮ็ดออกไปอั่นเฮ็ดคลิปวิดีโอนะ น็อกน็อกค้างคืนเอาไว้ อันนี้ยายเฮ็ดส่วนหลายเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งสตรอเบอรี่กิโลสองกิโลจั่งซี้น็อกน้ำตาลเอาไว้ อันนี้ของยายประมาณสี่กิโลเดะนี่สตรอเบอรี่ น้ำตาลประมาณห้า ยายว่ายายใส่ห้าหรือใส่หกถุงนี่ล่ะพี่น้อง นี่เบิ่งเฮ็ดโคโลอยู่ เพิ่นบ่ทันได้ยุบ มาเบิ่งต่อจ้า หม้อนี้ หม้อนี้ยายสิบกิโลพอดีพี่น้อง สตรอเบอรี่สี่ ยายเพิ่มน้ำตาลอีก สี่กับหก เป็นสิบ สตรอเบอรี่สี่กิโลน้ำตาลหกกิโล ยายเฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง เฮ็ดทีเดียวแล้วเลย บัดนี้เราก็เคี่ยวจนว่า ตอนอันเนี้ยสลบสตรอเบอรี่สลบ ให้เพิ่นยุบอ่อนเอเล่ใส่น้ำตาล บ่ต้องวัดว่าความไฟร้อนเท่านั้นเท่านี้พี่น้อง ว่าแต่ตอนสตรอเบอรี่เฮานี่ยายคิดเอาเองหรอกว่า ว่าแต่รู้จั่งใดว่ามันพอก็สตรอเบอรี่นี่เพิ่นสิ เปื่อยเละเพิ่นเพิ่นบ่เปื่อยเละจนว่านี่เด้พี่น้อง แบบว่าเพิ่นสลดใส่น้ำตาลนะ ให้เพิ่นเข้าน้ำตาลดีเฮาก็ปิดแก๊สพอเลยจั่งซี้นะ ยายคิดเอาเองดอกว่า เคี่ยวไปเรื่อยๆ อันนี้น้ำตาลสำเร็จรูปเด้พี่น้องเฉพาะ น้ำตาลเฉพาะเฮ็ดแยมสตรอเบอรี่ เบิ่งดูเฮ็ดหม้อใหญ่ <laughs> ปีนี้ยายเฮ็ดหลายเด้พี่น้องเป็นหยังคือเฮ็ดหลาย ป้องกันเอาไว้เพื่อว่าเกิดฉุกเฉิน เว้าเว้าถึงนะเว้าถึงวันข้างหน้าเราบ่รู้เพราะปีนี้มันบ่ ไว้ใจอิหยังจักอย่างดอกพี่น้อง มันสิเกิดบ่เกิดก็แล้วไป เราป้องกันเอาไว้เนาะเว้าถึง ปีนี้มันก็บ่น่าไว้ใจอิหยังจักอย่างล่ะมันสิจั่งใดก็บ่รู้ ต้องเฮ็ดแยมป้องกันเอาไว้ ซุปียายสิบ่เฮ็ดหลายปานนี้เดะคิดไปคิดมาว่า ถ้าสมมุติ เกิดเป็นอิหยังขึ้นมาเนาะ เราก็ต้อง ขนมปังนี่เป็นหลักเด้อพี่น้อง เว้าถึงยายเว้าให้ฟัง อันสำหรับตัวยายเดะนี่ความระวังในปีนี้
Alice is a white.
สมมุติว่า เกิดเป็นหยังมา มันก็ต้องมีอัน แจมกับขนมปังพวกเอ่อทาน่ะ แช่ปีนี้ยายสิแช่ขนมปังเอาไว้นำเด้อพี่น้อง ให้พ้นผ่านปีนี้ไปก่อนจั่งค่อยว่าอันนี้เว้ากันใหม่เนาะพี่น้อง ปีนี้ให้ว่าระวัง
My family is not from Montreal.
อิหยังมันก็บ่แน่นอนดอกพี่น้อง
I am not a vegan nigga.
เพิ่นสิเงางามมีความละเอียดอ่อนของน้ำตาลพี่น้อง
Oh wait.
ยายก็บ่เคยเฮ็ดหลายปานนี้ล่ะหม้อเนี่ยสิบกิโลพี่น้อง <laughs>
I enjoyed my trip to Marseille.
เกิดเป็นหยังขึ้นมายังว่าอั่นเอาขนมปังเอาอันนี้มาทาไว้กินรองท้องเด้เนาะพี่น้อง เว้าถึงยายหวายายเว้าให้ฟัง อันนี้สะระแหน่พี่น้อง ก่อนสิออกจากป่าไปเฮ็ดวิดีโอ กลับมามีเมียก็มาซดกินจักหน่อย ละมองเตสะระแหน่ นี่ยายหั่นไว้ล่ะ น้ำตาลโรย นอกเอาไว้ ผู้ใดสิใส่อั่นน้ำผึ้งก็ได้เด้อพี่น้อง ยายบ่ใส่หรอกบักนาวมันส้มอยู่แล้ว สตรอเบอรี่ส้มอยู่แล้วนะ ใส่น้อยใส่หลาย หวานน้อยหวานหลายแล้วแต่เด้อจ้ะ มันก็บีบบักนาวใส่ก็ได้มักหอมๆบักนาว แต่ว่ายายบ่ใส่สตรอเบอรี่เพิ่นส้มอยู่แล้วนะ เอาใส่เมียนน้ำเมียนก็ได้เด้อพี่น้อง นอกเอาไว้แบบนี้ เข้ามาบ้านมีเมีย สดจักสองคำ พอมีแรง ออกเข้าป่ามา ออกจากป่ามา ยายสิซอยใส่อีกอยู่พี่น้อง หวานหอมเย็นชื่นใจ วิธีกินของยาย หอม หอมสะระแหน่ นี่ กิน เอาไว้จั่งซี้ หรือกินกับไอศกรีม ไอติมพี่น้อง ตักไอศกรีมขึ้นมา แล้วก็กินกับไอศกรีม นี่ สูตรนี้ยายได้จากฝรั่งเด้อพี่น้อง ฝรั่งมาดามพวกหมู่พ่อใหญ่ ยายเห็นเพิ่นเฮ็ด ก็จำมานำฝรั่งนั่นล่ะ <laughs> หั่นๆใส่อีก มันหอมหวานชื่นใจ กลิ่นสะระแหน่ก็หอม กินกับไอศกรีมมันแซ่บ อากาศร้อนๆพี่น้อง วิธีกินของยายวะ หอมชื่นใจสะระแหน่ก็เป็นยา เห็นบ่เดี๋ยวเพิ่นก็คายน้ำออกมาพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยายสิเอามาให้เบิ่งเด้อว่าคายน้ำออก เอาน้ำผึ้งใส่ก็ได้พี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้เพิ่นเป็นน้ำจักหน่อยก็เอาเข้าตู้เย็น โอ้มื้อนี้ก็เสื้อสีแดงอันสตรอเบอรี่ก็แดงเด้อมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ถ้าอยากได้กลิ่นบักนาว บีบบักนาวลงจักจักช้อนพี่น้อง จักช้อนหยังก็หวานเปรี้ยวช้อนชาก็ได้ช้อนหยังก็ได้ตามใจ ยายมักกินเป็นตอนๆพี่น้องเห็นบ่ตอนๆตักกินแบบตอนๆแซ่บๆเห็นบ่พี่น้อง ร้อนอยู่เด้พี่น้อง ร้อนอยู่เด้อพี่น้อง บ่ทันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเฮ็ดต่อ พ่อใหญ่ว่างวมตูดไว้จั่งซี้ <laughs> ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะพี่น้อง ยายสิขอเฮ็ดต่อก่อนเดี๋ยวยายสิโชว์อันนี้ให้เบิ่งเห็นบ่เพิ่นเป็นน้ำแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นน้ำแล้ว หอม หอมชื่นใจแซ่บพี่น้อง เอาน้ำตาลวานีใส่นำจักช้อนก็ได้เด้อจักซองหนึ่งพี่น้อง น้ำตาลวานี เอาไปแช่เย็น บีบบักนาวลงจักช้อน ช้อนหนึ่งก็ได้ เอาไปแช่เย็นไว้ หอมชื่นใจ ออกจากป่ามาก็ตักกินหอมชื่นใจโลดอะ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ ยายก็สิขอเฮ็ดต่อจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องหวัดดีค่ะ บ๊ายบาย